ทำได้ตามศรัทธานะคุณนายนะ เออเอาแค่เราทำไหวก็พอ เอาท่านใดจะห่มผ้าหลวงพ่อโตต้องเข้าไปตอนนี้เท่านั้น นะครับ เดี๋ยวก็ฟังเหตุผลทำไมต้องกำกับคำว่าเท่านั้น ท่านใดจะห่มผ้าหลวงพ่อโตต้องเข้าไปในพระวิหารหลวงตอนนี้เท่านั้นนะ
ต้องมาวัดธรรมดาสวยมาก
ท่านอยากไหมล่ะอยู่ที่ท่านอยากเขียนไม่เกี่ยวกับบุญหรอกถ้าเขียนไม่รู้ว่าเป็นผู้ศรัทธาบุญที่ทำมาเกี่ยวกับยกจบยกสาธุ
เข้าไปกราบ อุ้ยเดี๋ยววัดมงคลบพิตรก็นั่นเหมือนกัน แจก
เคยไหมล่ะยกจบถ้าไม่เคยแสดงว่าที่ทำมานั้นทำแบบไม่ตามประเพณี
ตั้งแต่ตั้งวงยา
ประเพณีไทยพุทธทำบุญคือยกจบยกสาธุ ไอ้ยกไหวไหมล่ะถ้ายกไม่ไหวก็เป็นสี่สถานะด้วยกันยกไม่ไหวเพราะหนึ่งแก่แล้ว
สวยนะ ได้พี่ปามาถ่าย ไปแล้วเหรอ
ยกไม่ไหวที่สองก็คือหง่อมแล
เจ๊อยากใช้เงินกองกลางถวายผ้าห่ม้พระ
ว
ถึงอยากจะเข้าไป
ยกไม่ไหวที่สามก็คือลักษณะป่วยไข้
แล้วจะเข้าไหวเนี่ย เงินกองกลางไง
และไม่ยกลักษณะที่สี่ก็คือไม่ทำตามประเพณีสี่อย่างนี่ถ้าทำบุญไม่ยกก็คือสี่อย่างนี่
ใส่ชื่อ ชมรมเราอ่ะ ไม่ได้ไปอยู่อเมริกา
ถ้ายกจบก็แสดงว่าหนึ่งยังไม่แก่สองยังไม่หง่อม และสามไม่ป่วยไข้แข็งแรงอยู่จึงยกไหวเพราะประเพณีไทยเราทำบุญต้องยกอธิษฐานยกจบ
อยากถวายผ้าห่มพระ
ยกสาธุ
ไม่มีสิทธิ์เลย
พี่น้องชาวพัทลุงบริจาคข้าวสารเมื่อเดือนที่แล้วได้ทราบข่าวว่าน้ำไปเยี่ยมพัทลุง ตอนนี้อำเภอท่านอยู่หรือเปล่าไม่รู้ หน้าหนาว ไปน้ำท่วมพัทลุงขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของคุณทวี คุณทวีสดสงสัยตกงานนานๆแน่เลยคุณทวีสดจริงๆก็วีศักดิ์นั่นแหละแต่ถ้ากดศักดิ์จะเขียนสด คุณดาราปานอิน ผู้ศรัทธาไม่สิ้นเข้ามาจากจังหวัดพัทลุง ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของทางครอบครัวแสงสว่างไวยพสิทธิ์ ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของนอสอท่านหนึ่ง รักวีระ และคุณ อัชชา พรภูเขียว ถ้าเป็นยอดกลับไปได้เก็บพรภูเขียวไว้บริจาคข้าวสาร เอาอินโดนีเซียเช่นเช่น มี พูน พูนหอก ลิม and family อินโดนีเซียโอ้นะ thank you and see you again นะชาวอินโดนีเซียมาทำบุญข้าวสารเพิ่มอีกหนึ่งถุงนะ อ่ะ same same อินโดนีเซีย same นะ อ่า four pack อ่า มีห้อง ห้องห้อง ห้อง ห้วย ห้วยเลี่ยน ห้วย and family อินโดนีเซียอ๋ออินโดนีเซีย four pack four ชาวอินโดนีเซียทำบุญข้าวสารด้วย อ่ สี่ถุงห้าถุงกันนะห้าถุงกันควายแข่งไฟเลย
จับเลยจับกับแมวเลย
เขาเหมือนคนไทยเป๊ะเลย ผิวพรรณบุคลิกอุปนิสัยเหมือนคนไทยเลย
เอามาข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อย
เขากล่าวได้ว่าในโลกนี้ ที่เหมือนเหมือนกันมากคืออินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์แต่ที่คนไทยนี่ทำไมหน้าตาเนี่ยผมยกจบเลยหน้าตาทุกคนเลย
จับจับนี่อะไร
ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของคุณเจริญพลสวัสดิ์คุณอาลี โพขวางนสกรสินาง
วันนี้ได้เต็มๆไปเลย
นสชวีวันพลสวัสดิ์นายชัยยันและเด็กหญิง
ปล่อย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 เลยปล่อยเลยปล่อยเลยดึงแล้วดึงแล้ว
ท่าน มัน
ดึงแล้วปล่อย
จันทิดาหงทองถวายข้าวสาร ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของนสนสณยาดินนสเรนูนาย สลวยสลวยสลวย นางหนูเรียนหรือหนูเขียน นาย ปราสาหรือประสานายประสิทธิ์และนางปราณี บุญอิน ครอบครัวบุญอินในที่ศรัทธาถวายข้าวสาร ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของทางครอบครัวกิติดำรงสกุลนะทำบุญถวายข้าว นะก็ได้ตามศรัทธานะครับเอายกจบเลยสาธุเลย
ยังเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ยกไหวให้ยกจบยกสาธุหันหน้าเข้าหาหลวงพ่อเลย ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของคุณนรเทพ
เขาไปจับผ้าเมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปจับ
คุณชยาภาอินตนาพานิชโอ้ใส่สีม่วงเลยนะไม่ใช่ตังค์แล้วไม่ใช่เสื้อเลยตังค์นะสีม่วงเลยนะห้าร้อยเลยใช่ไหม อ้าวยกให้พาหลานยกจบยกขึ้นสวยๆยกสักถุงหนึ่งยกหันหน้าเข้าหาหลวงพ่อเลยเอาเกาะกันไว้ลูกเกาะแล้วนัดกันสาธุพร้อมกันเอาหนึ่งสองสามสาธุลูก นานแหละ นานนานแหละทำบุญก็ทำอย่างนี้แหละแค่สาธุก็พอลูกได้บุญถ้าไม่สาธุก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุญกับเขาเลยแค่ได้เห็นกองบุญเฉยๆเราต้องสาธุกับเขา ใครเขาทำบุญก็แล้วแต่เราโมทนาสาธุนั่นหมายถึงว่าเราเกี่ยวข้องกับบุญนะ ถ้าเราทำบุญเองเราก็ต้องยกสาธุนะฮะใครเขาทำบุญก็สาธุเราก็สาธุตามเข้าไปจะเกิดเป็นบุญเราด้วย หันหน้าเข้าหาหลวงพ่อสัมปกงด้วยสาธุต่อหลวงพ่อโตนี่ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของคุณภวัชชัย คุณปริยาคุณณัฐปิวางเลยครับคุณณัฐพิริยาคุณปิยนุช ธนาบูรณศิริ คุณวิลินดาคุณวิ วีเชยเต้ มิลินดามิลันดานะครับถวายข้าวสาร ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของนางยุพิน แถลงแถลงนิดนะถวายข้าวสารขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาของนาง